สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Air 35 นะคะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe นะคะรวมถึงการให้คำแนะนำแล้วก็เป็นกำลังใจดีๆกับแอร์เสมอมานะคะวันนี้เรามาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการอ่านไพ่แบบเปรียบเทียบนะคะการอ่านไพ่เปรียบเทียบเนี่ยเราก็ใช้สำหรับเวลาที่เราจะต้องตัดสินใจนะคะต้องเลือกระหว่างของ2สิ่งนะคะคน2คนงาน2งานนะคะหรือว่าเลือกบริษัทก็ได้นะอย่างเช่นบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงของการเลือกสถานที่ทำงานจะไปทำงานที่บริษัทไหนดีนะคะจะไปบริษัท A ดีไหมหรือว่าถ้าไปบริษัท B จะดีกว่ากันนะมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเลือกทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดไพ่แค่3ใบนะสมมติ เราเปิดไพ่แค่3ใบ เปิดหน้าไพ่จริงๆก็ได้ เราถามว่าเราจะไปทำงานที่บริษัท A หรือบริษัท B เนี่ยดีกว่ากันโอ้โหเมไพ่ดีทั้งนั้นเลยนะมีทั้งไพ่เดอะซันมีทั้งเด็กถือเหรียญนะดีหมดเลยแต่ มันหมายถึงบริษัทไหนกันล่ะ ที่ไพ่ตอบเนี่ยเขาหมายถึง A หรือว่า B มันตอบไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ควรที่จะเปิดไพ่กันคนละชุดนะคะสำหรับบริษัท A กับชุดหนึ่งแล้วก็บริษัท B ก็อีกชุดหนึ่งเพื่อเปรียบเทียบหน้าไพ่กันแบบง่ายๆดีกว่านะคะจะได้รู้ว่าอ๋อถ้าเกิดว่าไปทำบริษัท A แล้วเป็นยังไงนะคะไปทำที่บริษัท B แล้วเป็นยังไงนะคะอย่างนี้ก็จะเห็นจากหน้าไพ่นะคะที่ชัดเจนมากกว่าเดี๋ยวเราจะมาทำเป็นตัวอย่างกันทีนี้แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะ เริ่มทำตัวอย่างให้เพื่อนๆชมเนี่ยแอร์ก็ขอแนะนำก่อนนะคะว่าก่อนที่เพื่อนๆจะใช้วิธีการเปรียบเทียบนะคะก่อนที่จะเปิดไพ่เนี่ยเพื่อนๆควรที่จะมีวิธีการอ่านไพ่ที่ชัดเจนก่อนนะคะก็คือเรื่องของการวางตำแหน่งนะคะเราจะวางตำแหน่งอย่างไรนะคะ สมมุติว่ามีไพ่3ใบ อย่างนี้ ใบไหนเป็นคำตอบนะคะก็คือว่าให้เรากำหนดนะคะให้แน่นอนกับให้ชัดเจนกับตัวเองก่อนนะคะว่าเราจะวางไพ่แบบไหนอย่างไรที่แอร์ใช้บ่อยๆนะคะที่แอร์ใช้บ่อยๆอันนี้แชร์ประสบการณ์ของตัวเองนะที่แอร์ใช้บ่อยๆก็คืออันที่1ก็คือตัวตนสถานการณ์นะคะของเจ้าชะตาหรือว่าเป็นความคิดความรู้สึกของเจ้าชะตานะคะว่าเขาคิดอย่างไรแล้วก็ใบที่2กับใบที่3เป็นคำตอบนะคะอันนี้เป็นเอาวิธีที่แอร์ใช้อยู่บ่อยๆกันละกันนะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะจะลองยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเปิดไพ่นะคะก็ให้เราคิดถึงบริษัทนะคะที่เราจะไปสมัครงานนะ2ที่นะคะอันที่1นะคะให้คิดถึงบริษัทที่ จะไปสมัครงานก็คือบริษัท A ก่อนนะคะ ทำจิตนิ่งๆนะคะคิดถึงตำแหน่งงานหรือว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ตึกอยู่แล้วนะคะว่าตึกเขาอยู่ตรงไหนอะไรยังไงก็พยายามคิดถึง ตึกนั้นนะคะทำสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็สุ่มเปิดไพ่ขึ้นมา3ใบนะคะคำถามก็คือว่าถ้าไปทำงานที่บริษัท A จะเป็นอย่างไร โอเค ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเปิด 3 ใบนะคะสำหรับบริษัทแรกเรียบร้อยแล้ว ก็ทำจิตนิ่งๆสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วคราวนี้เราก็คิดถึงบริษัท B เหมือนกันนะคะ ว่าถ้าเราไปทำงานที่บริษัท B จะเป็นอย่างไรนะคะ คิดแบบนี้สักครู่หนึ่งนะ แล้วจากนั้นก็สุ่มเปิดไพ่อีก 3 ใบค่ะ โอ้โห อย่างนี้เห็นไหมคะ มันก็จะเปรียบเทียบกันได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากกว่านะ อันนี้เรามาดูใบแรกกันก่อนนะคะ แถวบนก็คือบริษัท A นะคะ แถวล่างก็คือบริษัท B อ่ะ เรามาดูเฉพาะแถวใบแรกกันก่อนนะคะ ใบนี้คือตัวตนของเจ้าชะตาเพื่อนๆเห็นไหมคะ มีความแตกต่างกันนะคะบริษัท A เขาคิดว่าตัวเขานะเขาคิดว่าเป็น9ไม้เท้า แต่ถ้าเกิดว่าไปบริษัท B เขาคิดว่าเป็นไงคะ เป็นอัศวินไม้เท้า 9ไม้เท้าเนี่ยมันหมายถึงความลังเล สงสัย ไม่แน่ใจ กังวลใจ เอ๊ะ ถ้าไปทำงานที่บริษัท A เนี่ยจะดีหรือเปล่า สวัสดิการดีไหม จะทำงานได้นานไหม จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไหมเนี่ย มันมีความกังวลเข้ามาหลายอย่างเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะไปทำงานที่บริษัท B นะคะ อันนี้แอมมองว่าตัวตนเจ้าชะตาเนี่ยเขาน่าจะชอบที่บริษัท B มากกว่านะคะ เป็นอัศวินถือถ้วยนะคะ เรียกง่ายว่าเป็นอัศวินถือไม้ขาวมาเลยนะ เขามองว่าเอ้ยถ้าไปทำงานที่เนี่ยเราน่าจะมีโอกาสที่แบบต่อยอดได้ หรือว่าทำได้ยาวๆนะคะ หรือว่าได้เจอเพื่อนร่วมงานดีนะคะ ได้ทำงานที่ดี บริษัทที่ดี มีความมั่นคงอ่ะ ดูจากหน้าไพ่เนี่ยแค่2ใบนี้เราก็พอจะเห็นความแตกต่างละ เขาน่าจะชอบที่บริษัท B มากกว่าอ่ะ ทีนี้เรามาดูไพ่คำตอบกันนะคะ ไพ่ใบที่3นะคะ เขาได้ไพ่4ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบที่2เขาได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ยก็บ่งบอกถึงการเริ่มต้น ถามว่าเขาจะได้งานที่บริษัท A ไหม ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้นะคะ แต่ว่าดูเหมือนว่าพอไปทำแล้วจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะคะ เขาอาจจะแบบมีปริมาณงานเยอะนะคะ มีปริมาณงานมากเข้ามาแบบล้นมือเลย เรียกว่าทำไม่ทันนะ ต้องทำแค่เฉพาะแบบ ถ้วย3ใบอ่ะ คือต้องโฟกัสแค่เฉพาะงานที่ตัวเองทำก่อนน่ะ คือหัวหน้าอาจจะมอบงานมาให้เยอะหลายอย่างนะคะ อาจจะต้องทำงานหลายหน้าที่ก็ได้นะคะ หรือว่างานมันค่อนข้างยากอ่ะ เราไม่ค่อยเข้าใจในลักษณะของการทำงานสักเท่าไหร่ ดูๆไปแล้วก็ไม่ค่อยมีความสุขในการทำงานมากนัก แต่ว่าพอมาถึงชุด B เป็นไงคะ โอ้โห มี Wheel of Fortune นะ ก็เรามีทั้ง Lover ด้วยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้เห็นแบบ ชัดเจนเลยนะคะเพื่อนก็ดีนะ เพื่อนร่วมงานก็ดีนะคะ เห็นไหมคะ ได้ Lover แล้วก็ Wheel of Fortune มีโอกาสมีความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้งานที่นี่แล้วต่อไปก็สามารถที่จะอยู่ได้ยาวๆนะ แล้วก็อาจจะแบบมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพิ่มมากขึ้น หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ย คนในที่ทำงานเขาก็เห็นความสามารถของเรานะคะ เขาก็ชื่นชมเห็นความสามารถของเรา แต่ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าไปเลือกที่ที่ A เนี่ย ก็ดูแล้วไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นปัญหาทั้งเรื่องของตัวงานเองก็ได้ หรืออาจจะเป็นปัญหาเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะที่ดูแล้วตัวเจ้าชะตาเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานที่นี่มากนักอันนี้เพื่อนๆก็จากหน้าไพ่ที่เปรียบเทียบกันอย่างเงี้ย เพื่อนๆน่าจะเห็นชัดใช่ไหมคะว่าถ้าเราเปิดไพ่แบบเปรียบเทียบอย่างเงี้ย มันก็จะให้คำตอบที่ ชัดเจนมากกว่านะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่เก่งก็ได้ เราอาจจะยังไม่ชำนาญมากก็ได้ แต่อย่างน้อยอ่ะพอเราเห็นไพ่แบบนี้แล้ว พอดูอย่างนี้แล้ว B มันค่อนข้างดีกว่าเลยใช่ไหมมันดีกว่ามากเลยใช่ไหมทีนี้เราก็ค่อยๆแปลทีละใบทีละใบแต่ที่สำคัญก็คืออย่างที่แอร์บอกไปแล้วนะคะว่าใบที่1เนี่ยเป็นใบความคิดของเจ้าชะตานะคะเขาคิดว่ามันไม่ค่อยดีนะคะเขาคิดว่ามัน จะมีปัญหาไหมทำงานได้นานไหมนะคะได้งานยากงานเยอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันเป็นกังวลใจความเครียดไปหมดเลยนะคะจริงๆอ่ะไพ่สี่ถ้วยไม่ได้ถึงกับแย่มากนะ มันเป็นแค่ความรู้สึกของตัวเราเองที่แบบว่าเราอาจจะไม่พอใจแต่เพียงแต่ว่าหน้าไพ่ชุด B อ่ะเขาดีกว่านะคะได้ทำงานที่ชอบเพื่อนร่วมงานก็ช่วยเหลือช่วยสนับสนุน support กันแล้วก็การงานก็มีความก้าวหน้าด้วยนะอันนี้ก็จะช่วยให้เห็นความหมายนะคะ สิ่งที่ไพ่เขาอยากจะสื่อเป็นคำตอบของเราออกมาได้ง่ายขึ้นเนาะกรณีถ้าเกิดว่าเราใช้ การเปรียบเทียบเป็นไพ่แบบ2ชุดแบบนี้นะคะหรือถ้าเกิดว่ามีตัวเลือก3ที่ก็ไม่เป็นไรก็ทำแบบเนี้ยเหมือนกันนะคะก็ทำ1 2 3ก็ทำอีกชุดหนึ่งเพิ่มเข้ามาเผื่อบางทีแบบน้องๆเคยเห็นนะคะแบบน้องๆบอกว่าจะเลือกมหาลัยที่ไหนดีนะคะไปเรียนที่ไหนดีกว่ากันก็ลองเปิดไพ่ขึ้นมา3ชุดก็ได้นะคะก็1 2 3ทำวิธีเดียวกันเลยนะคะเอาละวันนี้ก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะคะในเรื่องของการเปิดไพ่แบบเปรียบเทียบนะคะพอให้เพื่อนๆได้พอเข้าใจ แล้วก็นำไปฝึกฝนนำไปพัฒนานะคะนำไปใช้ ฝึกบ่อยๆนะคะเปิดให้กับตัวเองก็ได้นะคะหรือว่าเปิดให้กับคนรอบข้างเราก็ได้ก็ลองฝึกเปิดบ่อยๆเราก็ จะมีความชำนาญแล้วก็จะเข้าใจในสิ่งที่ไพ่ต้องการจะสื่อกับเราเพิ่มมากขึ้นนะคะวันนี้ก็ทำเป็นคลิปสั้นๆให้ชมกันเท่านี้นะคะก็หวังว่าพอจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่บ้างไม่มากก็น้อยนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะในเรื่องของการอ่านไพ่นะเป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะพิมพ์ถามเข้ามาได้นะคะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าไอก็ไม่ได้เก่งมากนะคะไม่ได้แบบเป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรขนาดนั้นก็เรียกว่าแบ่งปันประสบการณ์การอ่านไพ่ของแอร์ก็แล้วกันนะคะถ้าเกิดว่าอันไหนแอร์ตอบไม่ได้จริงๆแบบ มันลึกมากจริงๆแอร์ก็จะตอบว่าแอร์ตอบไม่ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่แอร์พอที่จะตอบได้ก็ยินดีนะคะที่จะแบบเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะคะวันนี้ก็ขอลาคลิปนี้กันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้แอร์หน่อยนะคะเราก็รบกวนช่วยกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะคลิปดีๆถัดๆไปด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ